กระบวนการโรงเรียนเกษตรกรเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการเข้ามาเชื่อมโยงให้เราเห็นภาพของการทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่างนักวิชาการนะครับ ระหว่างชุมชนนะครับ แล้วก็อยู่จนถึงในระดับของพื้นที่นะครับ เราเห็นพัฒนาการของเกษตรกรที่อยู่ในโรงเรียนนะครับ เขาเริ่มมีการคิดวิเคราะห์นะครับ แล้วก็สังเคราะห์นะครับ แล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลทางวิชาการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาเพื่อเติมเต็มในเรื่องของกระบวนการโรงเรียนให้ชัดเจนขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังร่วมกันก็คือเมื่อผ่านกระบวนการโรงเรียนเสร็จเราจะได้อยู่ใน 4 มิติด้วยกัน คือ 1 มิติทางด้านเศรษฐกิจนะครับ เรามองว่านักเรียนที่ผ่านกระบวนการโรงเรียนของเราเนี่ยต้องมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพผลผลิต มาตรฐานผลผลิต แล้วก็รวมถึงรายได้ ซึ่งพูดถึงในเรื่องของเศรษฐกิจ 2 เราจะพูดถึงในเรื่องของทางสังคมนะครับ กระบวนการโรงเรียนเนี่ยสอนให้พวกเราได้มาอยู่รวมกัน มาแชร์ประสบการณ์ร่วมกัน มาแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะครับ แล้วก็มาสรุปร่วมกันนะครับ อันที่ 3 ก็คือในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เราเชื่อมั่นว่ากระบวนการโรงเรียนเกษตรกรเนี่ยจะทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามีการลดละเลิกการใช้สารเคมี หันมาปฏิบัติตามมาตรฐานของ GAP หรือของอินทรีย์นะครับ มีการใช้การเกษตรแบบผสมผสาน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเกษตรกรเองนะครับ เราพูดถึงในเรื่องของสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพผักที่เกษตรกรผลิตหรือสุขภาพคนนะครับ เชื่อมโยงในเรื่องของครอบครัวไปด้วยนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นโมเดลเล็กๆนะครับ แต่ว่าเราคาดหวังว่าในอนาคตจังหวัดสงขลาก็จะมีโมเดลที่เขาเรียกว่าโมเดลเกษตรสงขลา ซึ่งเชื่อมโยงกับทุกๆอำเภอ โครงสร้างของโรงเรียนเกษตรกรของจังหวัดสงขลาเนี่ยหนึ่งเนี่ยโครงสร้างก็คือชุมชนนะครับ ชุมชนที่เป็นโครงสร้างในโรงเรียนเนี่ยก็เป็นชุมชนที่ 1 ผลิตนะครับ เป็นหน่วยผลิตนะครับที่เขามีปัญหามีความต้องการที่จะยกระดับ 2 หน่วยที่ 2 ก็คือหน่วยภาครัฐนะครับ หรือเอกชนก็แล้วแต่ที่เข้ามาช่วยหนุนเสริมนะครับ เราจะเข้ามาในรูปแบบของที่ปรึกษา เราไม่ได้เข้ามาในรูปแบบของการบรรยายเป็นหลักนะครับ 3 สิ่งที่เราองค์ประกอบหลักๆ ก็คือตัวชุมชนต้องมีความเข้มแข็ง แล้วก็ต้องจัดการชุมชนได้ด้วยตนเองนะครับ โดยหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้ามาเป็นเพียงหน่วยหนุนเสริม ช่วยวิเคราะห์ช่วยสังเคราะห์ โดยหน่วยหลักจริง ๆ แล้วเนี่ยชุมชนเป็นกลไกในการขับเคลื่อนนะครับ เราแบ่งงานออกเป็นในภารกิจที่เกี่ยวข้องนะครับหนึ่งเนี่ยเราจะมีคณะกรรมการอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประธานคณะกรรมการต่างๆ แต่สิ่งที่เราพยายามที่จะ ยกระดับในเรื่องของกระบวนการโรงเรียนสู่มาตรฐานสูงขึ้น มันจะมีตั้งแต่หน่วยผลิต นะครับหน่วยตรวจสอบคุณภาพจนถึงหน่วยการตลาด เพราะเรากำลังมองในเรื่องของ มาตรฐานการผลิตที่ตอบโจทย์ในทุกๆมิติของกระบวนการที่จะเข้ามาสู่ในของโรงเรียนเกษตรกรทำนำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้ในเรื่องของการตรวจวิเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นโรคพืชแมลงศัตรูพืชเนี่ยจะทำให้เกษตรกรเนี่ย ได้มีโอกาสในการตัดสินใจในการแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นนะครับ โดยเราใช้สมาร์ทโฟน แล้วเรามาสแกน ตรงนี้จะทำให้เกษตรกรเนี่ยได้เรียนรู้เร็วขึ้นนะวันนี้เนี่ยเราได้ทดลองแล้วเกษตรกรก็มีความพึงพอใจเป็นอย่างสูงครับผมนะครับพี่แมวพันปลื้มมั่งนี่วันนี้ทางพวกเรามาทำโรงเรียนเกษตรกรนี่พี่แมวมีความพึงพอใจในระดับไหนครับ
ครับผม ในตัวแทนของเกษตรกรในตัวแทนของโรงเรียนเกษตรกรของ พืชผักดีหลวงนี่ก็มีความพึงพอใจมากครับเพราะว่าทำให้เกษตรกรของเรา ได้ เรียนรู้ถึงกระบวนการได้เรียนรู้ถึงวิธีการ ในการเพาะปลูกตั้งแต่เริ่มการเตรียมดินตั้งแต่เริ่มการเพาะพันธุ์ แล้วก็การจ่ายปุ๋ยการลดปุ๋ยเคมีการจ่ายปุ๋ยสารเคมีแล้วก็ทำให้ผลผลิต เพิ่มทำให้มีคุณภาพของผลผลิต ที่เราได้ปลูก ก็ ช่วยได้มากครับ แล้วกระบวนการเรียนรู้ของเรานี้เราก็ได้นำหลักการจากเจ้าหน้าที่ก็บวกกับการปฏิบัติการทำของเรา ในประจำวันได้เอามารวมได้เอามารู้สิ่งไหนที่ไม่รู้ก็ได้รับ ความรู้จากเจ้าหน้าที่ เกษตร เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรมารวมเรียนรู้มารวม ให้คำปรึกษาให้ข้อมูลชี้แนวทางแล้วก็ได้รู้ถึงการเป็นอยู่ของสังคม ของชุมชนครับทำให้สังคมชุมชนมีความเข้มแข็ง มีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ครับ
จุดเด่นของดีหลวงที่พี่แม่บอกว่า มันมีรายได้มี ผลผลิตที่ดีขึ้นจุดเด่นจริงๆนี่คืออยู่ตรงไหน
จุดเด่นจริงๆก็คือโดยปกติอยู่แล้วก็ชุมชนดีหลวงนี่จะปลูกแตงกวาเป็นพืชเป็นหลักเป็นรายได้หลักของชุมชนครับบางทีว่าแตงกวายังไม่ได้เก็บ ผลไม่ได้ผลผลิตที่เราก็สามารถจะกินพริกกินมะเขือที่เราปลูกสลับกันกับผมครับ
รายได้จากทางอื่นมากขึ้น ทีเนี้ย พี่แมวอาจจะบอกให้อำเภออื่นๆที่มีความสนใจในเรื่องของการจัดตั้งโรงเรียนเกษตรกรเนี่ยเริ่มต้นได้ปันผือมั่ง
กับการเริ่มต้นโดยการพูดคุยของชุมชน โดยการพูดคุยของชุมชนโดย ที่ว่ามีความต้องการอยากจะเพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่มคุณภาพนี่ก็ปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ของ เกษตรจังหวัดกับสพ.8กับ และก็สำนักงานเกษตร อำเภอสทิงพระกับได้มาแนะนำได้ลงพื้นที่ได้มาปฏิบัติ ก็ได้มาช่วยกันทำมาช่วยกันคิดมาช่วยกันวิจัยแล้วก็เปิดเป็นโรงเรียนของเกษตรกรนี่ โดยที่ว่า ตั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็เกษตรกรนี่ รวมกันเป็นนักเรียนลงมาพิสูจน์เอา ความจริงเอาวิชาจริงจากการที่เราเพาะปลูกจากการที่เราทำอยู่นี่ว่ามัน การตกบกพร่องตรงไหนเราจะส่งเสริมตรงไหนใครที่ไม่รู้จัก เช่นว่าโรคพืชโรคแมลงบางที่เราทำไปเราไม่มีความ รู้ตรงนั้น จากที่ว่าเราไม่รู้ว่านี่เป็นโรคอะไรแมลงอะไรเรากลับมาได้รู้เรากลับมาได้แก้ปัญหา รวมกับ กรมส่งเสริมเกษตรกับ
การวิเคราะห์นี่นะ
การวิเคราะห์กับการปลูกกันเลยกับการมีส่วนดีมากๆเลยครับผมอยากจะให้
ครับผม มีอย่างต่อเนื่อง
ครับผมอยากจะให้มีต่อเนื่องและก็จะเอาความรู้นี้เอาความรู้จากโรงเรียนเกษตรกรนี้ไป ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลาน ได้ ดำเนินการในเมื่อรุ่นพี่ๆรุ่นพ่อแก่ไปแล้วก็ให้รุ่นหลานได้ดำเนินการต่อเพื่อจะจ่ายไปการดำเนินชีวิตประจำวันของชุมชนกับโรงเรียนเกษตรกรของตำบลดีหลวงนี่ครับ ได้แบ่งขั้นตอนได้แบ่งรูปแบบ จะมีผอ.กับโดย ผู้นำของหมู่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านเป็นผอ.แล้วก็ตัวเกษตรกร ก็รับผิดชอบไปแต่ละด้าน ส่วนผมเองนะครับลุงแมวรับผิดชอบเป็นหัวหน้าห้อง ผมเองนี่รับผิดชอบรองหน้าที่คือหัวหน้าห้องเรียน หัวหน้านักเรียนแล้วก็รับผิดชอบ เป็นครู ก็คือนักเรียนนี่แหละแต่ว่ามาทำหน้าที่เพิ่มก็คือเป็นครู สอนเกี่ยวกับพืชผักกินใบและไม้ผล กับผมจะเป็นคนบันทึกจะเป็นคนจดจะเป็นคนจำ นอกเหนือจากนักเรียนทั่วไปกับผม
การโรงเรียนแล้วก็ครอบคลุมในเรื่องของกิจกรรมด้านการเกษตร
กับผม
ของพืชในพื้นที่
ของพืชในแต่ละพืชที่ว่า
ทั้งหมด
กับทั้งหมด ต้องมีหน้าที่พิเศษจาก
ครับ
นักเรียนทั่วไปคือต้องจดจำต้องบันทึกเพื่อจะว่ามา เพื่อเราศึกษาต่อไปไปพบไอ้นี่จะเป็นคนบันทึกคือนำหน้าทำหน้าที่เลือจากนักเรียนทั่วไป
ครับ
ครับแล้วก็การปลูกทั่วปลูกก็มีครูเรา
ครับ แบ่งหน้าที่กันชัดเจน
การ กับแบ่งหน้าที่กันชัดเจนคือหน้าที่รับผิดชอบ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่เกษตรที่ว่าได้เข้ามาช่วยนี่เข้ามาช่วยในด้านไหน
การรวมมาเป็นนักเรียนด้วยกับ
เรียนรู้ไปพร้อมๆกับชุมชน
เรียนครับเรียนรู้ไปพร้อมๆกับตัวเกษตรกรคือ
พร้อมกับมีข้อเสนอแนะในด้านวิชาการ
ครับ ครับ
ไม่ได้เข้ามาเป็นคนบรรยาย
ครับจะมาเรียนพร้อมกันจะมาแก้ปัญหารวมกันแล้วก็
แต่เข้ามาเป็นพี่เลี้ยง
สิ่งไหนที่ว่าเกษตรกรเองไม่รู้ว่านี่เป็นอะไรได้เลย
ก็จะประสานต่อให้
ก็จะประสานต่อคือเจ้าหน้าที่จะคอยแนะนำครับผมจะคอยแนะนำจะคอยหาความรู้มาบอกมาตอบคำถามว่าเออนี่เป็นโน้นในนั้นโน้นในนี้นะ ครับผม
คำถามสุดท้าย
ครับผม
นิยามโรงเรียนเกษตรกรในความหมายของพี่แมวณปัจจุบันนี้คืออะไร
นิยามก็คือ ให้โรงเรียนเกษตรกรนี้เป็นสมบัติ ที่ว่า เป็นความรู้ให้กับลูกหลานได้สืบทอดต่อไปเพื่อการดำเนินชีวิตครับผม
ชุมชนดีหลวงเนี่ยเป็นโรงเรียนเกษตรกรที่มีความน่ารักนะครับเรามีแกนนำที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง นะครับแล้วก็กลุ่มนักเรียนเนี่ยมีกิจกรรมในเรื่องของการทำการเกษตร 100% ทีนี้เราจะเห็นเรื่องของการแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับเราเห็นในเรื่องของการจัดการความรู้ซึ่งกันและกันเราเห็นในเรื่องของการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอีกอย่างที่สำคัญที่สุดมื้อเที่ยงนะครับทุกคนถือปิ่นโตมาซึ่งเป็นภาพที่หายากมากที่สุดครับมองในเรื่องของกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรเนี่ยเป็นกระบวนการที่เราสามารถประยุกต์ใช้ ในภารกิจงานโครงการต่างๆที่กรมส่งเสริมการเกษตรหรือกระทรวงเกษตรเนี่ยได้มอบหมายให้โดยไม่ได้ยาก นะครับแต่ ส่วนมากเนี่ยทุกโครงการที่เรารับอยู่เนี่ยก็เป็นโครงการที่ ลงสู่ในระดับพื้นที่ทั้งหมดนะครับเราทำงานร่วมกับเกษตรกรทีนี้ไอ้กระบวนการโรงเรียนเนี่ยเป็นกลไก หลักในการที่เกษตรกรได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการพัฒนาตัวโครงการนะครับเพื่อสร้างความยั่งยืนนะครับในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลานะครับเรา มีแนวทางในการขยายโรงเรียนเกษตรกรครอบคลุมทั้ง 16 อำเภอ นะครับเรามีโรงเรียนต้นแบบ 2 โรงเรียนณปัจจุบันนี้ซึ่งเป็นโรงเรียนผักของดีหลวงแล้วก็โรงเรียนนาข้าวที่ระโนดนะครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยเรามีแผนที่จะพัฒนาศักยภาพผู้รับผิดชอบ ในส่วนของโรงเรียนเกษตรกรทั้ง 16 อำเภอ นะครับเรามีการวางแผนที่จะมาดูงานมาศึกษาในเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนรู้ซึ่งเป็นแบบฉบับของเกษตรกร นะครับแล้วหลังจากนี้เสร็จก็จะลงไปขับเคลื่อน ในพื้นที่ของตัวเองนะครับและในส่วนของจังหวัดเนี่ยเราจะตั้งทีมงานเรียกว่าทีมงานระดับจังหวัดนะครับเป็นทีมที่เข้าไปช่วยสนับสนุน โรงเรียนเกษตรกรในแต่ละอำเภอทั้ง 16 อำเภอนะครับผมคาดหวังว่าในปีหน้าสงขลาเนี่ยก็จะมีโรงเรียนเกษตรกรครบทั้ง 16 อำเภอ นะครับผมครับ
โฮเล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 โฮเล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 โฮเลเลเลโฮ คุณลุงเป็นครูพืชผัก คุณป้าเป็นนักวิชาการ คุณตาถนัดบริหาร ลูกหลานจัดการเรื่องไอที เกษตรตำบลให้ความสะดวก เสริมพลังบวกสู่ไรนา โรงเรียนเกษตรเราก้าวหน้า บ่มเพาะปัญญาให้ชุมชน โฮเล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 โฮ เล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 โฮ เลเลเลโฮ